ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา
ครับ
ก็จะไปฝึก หรือว่าจะไปเซ็นสัญญาที่เดี๋ยวรอลุ้นกันล่าสุดเนี่ยมันจะมีกฎใหม่ของฟุตบอลอังกฤษ
อืม
มันเริ่มใช้ยังเจ๊
เริ่มใช้ confirm แล้ว official แล้ว official ในซีซั่นที่จะมาถึงเนี่ย
ทันทีเลยเหรอ อ่า
ก็คือเอาง่ายๆว่าใครทีมไหนนักเตะคนไหนทีมชาติไหนก็ตามที่ไม่ได้ work permit จะมีโควต้าให้ สี่ คน
สี่คน
สี่ คนนี้ฟังนี้นะ สี่ คนคือในพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพ
อืม
ทีมละ สี่ คน
อืม
ครับ
ไม่ต้องขอ work permit ส่งเรื่องไปที่พรีเมียร์ลีกส่งเรื่องไปที่แชมเปี้ยนชิพ
พรีเมียร์อ่า อ่า
อ่าฟุตบอลลีกว่าตัวนี้จะใช้โควต้า
อ่า
อืม
no work permit ใช่
แม่แต่ในบ้านเราอะ work permit ไม่มีเพราะว่า overstay ทั้งนั้นเลย กลัวที่สุดเลยตอนเนี้ย
เรื่องของแก๊งเลสเตอร์ขออนุญาตใช้คำนี้เนาะมีทั้งกับบุรีรัมย์แล้วก็กับการท่าเรือที่ไปล่าสุดก็ศุภณัฏฐ์
ครับ อ่า
เหมือนตา
ครับ
ก็จะไปฝึก หรือว่าจะไปเซ็นสัญญาที่เดี๋ยวรอลุ้นกัน
ไป
อืม
กับเลสเตอร์
คือตอนเนี้ยคือคือไปหน้าแบงค์ไม่น่าใช่การฝึกละ
อืม
อืม
แบงค์คงไปเซ็น
แต่ว่าจะเซ็นกับเลสเตอร์
ครับ
อืม
หรือเซ็นกับเลสเตอร์แล้วไปอยู่โอเอชลูเวน
อันนั้นอีก
อันนี้น่าสนใจ
choice หนึ่ง
อืม
แต่ว่ามันไม่บอกอย่างนี้คุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันจะมีกฎใหม่ของฟุตบอลอังกฤษ
มันเริ่มใช้ยังเจ๊
เริ่มใช้ confirm แล้ว official แล้ว official ในซีซั่นที่จะมาถึงเนี่ย
ทันทีเลยเหรอ อ่า
ก็คือเอาง่ายๆว่าใครทีมไหนนักเตะคนไหนทีมชาติไหนก็ตามที่ไม่ได้ work permit จะมีโควต้าให้ สี่ คน
สี่คน
สี่ คนนี้ฟังนี้นะ สี่ คนคือในพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพ
อืม
ทีมละ สี่ คน
อืม
ครับ
ไม่ต้องขอ work permit
อืม
แต่คุณต้องมี potential ที่จะเป็นนักเตะที่ดีได้
อ่า
แล้วสโมสรเล็งเห็นว่าใช่
ก็คือมีโปรไฟล์
ถูกต้องและส่งเรื่องไปที่พรีเมียร์ลีกส่งเรื่องไปที่แชมเปี้ยนชิพ
พรีเมียร์อ่า อ่า
อ่าฟุตบอลลีกว่าตัวนี้จะใช้โควต้า
อ่า
อืม
no work permit non work permit เออต้องใช้คำนี้ลีกวันลีกทูคนละอ่าทีมละสอง
อ่า สองคนอ่า
อ่าส่วนแชมเปี้ยนชิพที่เลสเตอร์อยู่เนี่ยสี่คน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป
อืม
อืม
กับการที่เราจะเห็นนักเตะไทยเล่นฟุตบอลอังกฤษ
ครับ
เพียงแต่ว่าสี่โควต้านี้เขาก็ต้องเข้มข้นนะพี่จุนพี่บอลนึกออกไหมในเมื่อเขาได้มา
อืม
เข้าใจ
สี่โควต้าที่ไม่ต้องมี work permit อ่ะ
อืม
อืม
ไหนจะจากแอฟริกาล่ะ
ใช่
จากสแกนดิเนเวียล่ะ
อืม
อืม
ยุโรปตะวันออก หรือแม้แต่ตะวันออกกลางล่ะ
อืม อืม
หรือญี่ปุ่นเกาหลีที่ชื่อชั้นดีกว่าเราล่ะถูกไหม
ใช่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 
พี่พี่ถามแบบอย่างเอาเอาแบบเราอยากรู้เหมือนกันนะในมุมว่าโปรไฟล์อันไหนสโมสรเป็นคน
อืม
request หรือว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขันให้ตัดสินใจว่าสามารถที่จะใช้คนนี้ไม่เป็น work permit ได้
คืออย่างนี้สโมสรเนี่ยต้องส่งโปรไฟล์ไป
เออ
คือทางฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยเขาโอเคแน่ๆแหละ
อืม
อ๋อโอเค
เขาโอเคแน่ๆเพราะกฎเนี่ยมันออกมาแล้วใช้ได้แน่นอนเพียงว่าเหมือนที่เจ๊บอกพี่จุนมันมีแค่สี่สี่โค
อ่าเอางั้น อ่า อ่าต้องสี่ที่
เอาง่ายๆคือ
วต้า
เท่านั้น
สโมสรเลือก
ใช่เพราะ
อ่า
สโมสร
นั้นสี่
ถูก
เลือก
โควต้าเนี้ยพี่จุนนึกออกไหมเป็นพี่จุนพี่จุนต้องโอ้โหต้องเลือกให้เฟ้นเลยอ่ะ
จากการตัดสินใจ อ่า
อืม
อ่าให้ดีที่สุด
เพราะทีมชุดใหญ่ยี่สิบห้าคนอ่ะ
แม่ง work permit
ไม่ต้องมี work permit สี่คนนี่แปลว่าโอกาสดีนะ
ใช่
กับการดึงตัวจากพวกแข็งแรงในแอฟริกามาเลยอ่ะ
อ่ะถ้าอย่างบ้านเราพี่จุนในเนี้ยบราซิลต้องมี
อืม
มึงไม่มีบล็อกโควิดแต่มึงมาอยู่กับกูบราซิลต้องมีแอฟริกาต้องมี
เออถูกไหม ใช่
อืม
เอเชียจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลย
อืม
อืม
เพราะมันไม่จำเป็นต้องหา
ใช่
แม่แต่ในบ้านเราอะ work permit ไม่มีเพราะว่า overstay ทั้งนั้นเลยกลัวที่สุดเลยตอนเนี้ย
เออเอานั่นคือเรื่องของเรื่องของศุภณัฏฐ์เหมือนตานะ
ครับ
ครับ
ส่วนที่มีเพิ่มเติมอีกสี่คนมีทศชัยอินประโคนนะน้องคนนี้ที่ assist ให้สุภชัยใจเด็ดคว้าดาวซัลโวได้ใน
ใช่ครับ
อืม
นัดสุดท้ายแล้วของไทยลีกนะแล้วก็มีเสกสรรราตรีน้องก๊อฟนะพงศกรหานรัตนะน้องฟิล์มแล้วก็เด็กสุดเลยธนกฤษโชติปักมืออ่าโชติ
ครับ
อืม
เมืองปัก
อืม
นะน้องเหนืออายุสิบหกขวบ
น้องเหนือ ครับ
นะก็เดี๋ยวรอดูว่าสี่คนนี้จะ ฝึกยาวนานแค่ไหน
ครับ
จากข่าวที่เราทราบมาเนี่ยมีเพิ่มเติมอีกสองคนนะจากบรรณ
อืม
อืม
แป้งคุณพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือก็ส่ง ธีรศักดิ์เผยพี่ไมค์ไป
ครับ
ครับ
ฝึกซ้อมกับ ยู ยี่สิบเอ็ด ของเลสเตอร์
อ่า น้องอายุยี่สิบ
อืม
อ่าอีกหนึ่งคนสิทธาบุญล่าเนี่ยจะซ้อมกับเลสเตอร์ ยู สิบแปด
อ่า
สองคนนี้จะฝึกซ้อมทั้งหมดห้าสัปดาห์
อืม
ก็คือจะกลับมาอีกทีก็คือปลายเดือนอ่ากรกฎาคมเลย
กรกฎา
ครับ
สิ้นเดือนเลยนะอ่าตามนี้ตามนี้นะสำหรับเยาวชนไทยที่ไปลุยเลสเตอร์นะจ๊ะ
ใช่ครับ สามสิบเอ็ด
อืม
อ่ะก็จะช่วยน้องๆกันแล้วกัน